ครับกราบสวัสดีไม่เอาบองโอนเดงโนสระโนเซดบาทวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะกะแมสล็อต5ผมกับทุน179 บาท เฮ้ยเบ็ดโอ้โหไอสัตว์ตกใจหมด <laughs> เบ็ดละ20ไอสัตว์ตกใจหมดตกใจหมดลดเบ็ดดีกว่าโอ้ยบ้าบดเบ็ดมันเยอะเกินมา4 บาทมาไอ้หนุ่ม โทโบไปเลย มา วันนี้เอาสักกี่บาทดีวะ ผมกะไว้ 5,000 นะ5,000 เอาแค่ 5,000 พอรอบนี้ถ้าได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีเอาได้ที่ว่าเท่าที่ได้สุดอะ 5,000 เอาแค่นั้นพอ เอาแค่นั้นพอ มาต่อ เอาวันนี้คำเมวรคำนะผมเสนอโอ้โหซูชิ อิ่ม ผมเสนอวรคำนะคำเมวันนี้ผมเสนอคำว่าพระสรานะทุกคนพระสรา สราแปลว่าเหล้า พระสรากินเหล้าดื่มเหล้า มันเหมือนคำไทยแหละพระสราอันนี้สราสราแปลว่าเหล้านะมันสุราเนี่ยเราว่าสราโอเคมาจบกันไปนะทุกคนนะคำเขียนวรคำมาเรามาอยู่กับเกมกันดีกว่ามา ต่อเลยหนุ่มมาต่อเลยครับ เงียบไหมวันนี้เฮ้ย โอ้ไม่เป็นไร บวกอยู่บวกอยู่บวกอยู่ทุกคนผมกลัวเงียบแหละมันแต่ว่าไม่น่าเงียบนะผมว่าวันนี้ผมมากับดวงนะผมว่ามากับดวงนะจริงๆ ผมคิดไว้ว่าวันนี้ผมจะต้องบวก วันนี้ผมจะต้องบวกผมก็จะต้องบวกโอ้โหโคมไฟมาอย่างนี้คูณ2ครับเคมาเท่าแรกซูชิเคเท่าแรกไม่หนุ่ม เคเท่าแรก1,200โอเคเต็มตีนเตี่ย32 บาท เนี่ยสักพักผมจะเพิ่มเบ็ดละ พัดขาดแถวแรกว่ะ พัดมาแถวแรกก็ดีผมบอกเลยว่าพอรู้เดือดแน่ๆ <laughs> มาไอ้หนุ่มต่อกันอีกเลย เพิ่มเบ็ดไปที่8 บาท เราไต่เบ็ดเรื่อยๆนะสูตรเราผมทำตั้งแต่คลิปแรกละ เราต้องไต่เบ็ดไปเรื่อยๆจะอยู่เบ็ดเดิมอยู่เบ็ดเดิมไม่ได้หรอกมันต้องขยับเบ็ดเรื่อยๆขยับเบ็ดเรื่อยๆผมบอกคำเดียวว่ามีลุ้นทุกตอนผมฝากคลิปเก่าย้อนหลังผมด้วยนะฝากคลิปเก่าย้อนหลังผมด้วยหลายคลิป ผมอันนี้ผมฝากนะขอความกรุณาทุกท่านผู้ชมทุกท่านเลยฝากคลิปเก่าผมหน่อยช่วยกด Subscribe กดไลค์ผมสักนิดนึงนะ ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกคนนะให้ผมมีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยมีสาระความรู้นั่นแหละมาต่อเลยทุกคนอย่ารอช้า ไม่หนุ่มโอ้โหคิวมาเต็มตีนเตี่ยเลย มาต่อไปต่อครับโอ้โหนี่เต็มจอไปดิ นี่41 บาทซูชิแถวแรกมาโอ้โหนี่เรียงแถวกันมาอย่างสวยงามสวยงามตามท้องเหลืองนะ สวยงามสวยงาม อย่างนี้พอมีกำลังใจเล่นหน่อยงบไอ อะไรว่ากำไรที่เราตั้งไว้ก็คือ 5,000 บาทไทยนะ ได้ 5,000 บาทคือจบเลยผมเลิกเล่นเลยได้มากกว่านั้นก็ดี ได้มากกว่านั้นก็ดีนะ แต่ผมตั้งไว้ประมาณนี้แหละคือเราต้องมีจุดมุ่งหมายคือเราตั้งเป้าไว้เลยทุกคนเราตั้งเป้าเราจะเอากี่บาทผมบอกสูตรนะเราตั้งเป้าจะเอากี่บาทเราเอาแค่นั้นเราตั้งเป้าอย่าไปโลภอย่าไปขยับ พอเราตั้งไว้500อย่างเงี้ย พอเราตั้งไป500เราเอาแค่500พอวันนี้เราตั้งไป 2,000 เราเอาแค่ 2,000 หรือถ้าขยับไปมากกว่านี้นะมันจะเสียเชื่อผมทุกคน เชื่อผมผมบอกทริคดีๆนะสูตรผมได้ตลอด ไม่เชื่อโดนไม่เชื่อดูคลิปเก่าๆดูคลิปเก่านะผมฝากคลิปเก่าๆขอความกรุณาทุกท่านดูคลิปเก่าๆผมด้วยนะ มาต่อกันเลย มาสิไอ้หนุ่มมาสิโอเคไม่เป็นไรน้อยก็เงินเหมือนกันแหละ รู้สึกป้าโคมไฟเรียงแถวอย่างสวยงาม เรียงแถวอย่างสวยงามแปลกที่ลมนี้ไม่ค่อยเข้า scatter เลยว่ะ สงสัยกลัวมันเกลืออันนี้ผมตั้งไว้ 5,000 นะทุกคนผมเหมือนที่ผมบอกผมตั้งไว้ 5,000 ได้ 5,000 คือเลิกเลย อย่าไปขยับมันมาก มาไอ้หนู โอ้โห10มาอีกมาอีกมาอีกโอ้ย โอเคเรียงตัวว่ะเฮ้ยสวยงาม โอเคต่อไหมครับต่อไป ต่อไปอีกต่อไปดีครับต่อไป สวยสวยสวย อย่างนี้แหละเรียกว่าดี นี่แหละงาม ต่อโอ้ยเต็มจอว่ะโอ้โห27 บาทไม่มีตัวคูณโอ้โหเสียใจตัวคูณเพิ่งมา เฮียไม่มีตัวคูณ โอ้ยหนอเศร้าใจ เศร้าถ้ามีตัวคูณมีลุ้นมีลุ้นเลย ถ้ามีตัวคูณมีลุ้นเลย มาเฮ้ยมันเงียบเกินไปแล้วอ่ะ มันเริ่มเงียบเกินไปแล้วเฮ้ยอาการเริ่มแปลกๆแล้ว ไม่เป็นไรหมดก็หมดทุกคนหมดก็หมดผมไม่ว่าเอาดวงไปสู้เอาดวงไปสู้เลย แต่ผมเป็นคนดวงดีนะนี่ไงผมบอกแล้ว ผมเป็นคนดวงดี เอาดวงไปสู้มันเอาดวงไปสู้มันหนุ่ม เอาไปสู้มันอย่ายอมแพ้ผมว่าดวงเราแข็งกว่าคอมพิวเตอร์ ถึงแม้ว่า AI มันจะเรียนรู้มันฉลาดกว่าแต่เราเป็นมนุษย์เราเป็นคนสร้าง AI ผมว่าเราต้องฉลาดกว่านี่ไงผมบอกแล้วนี่31 33 บาทนี่มาอีกปังเข้าไป3 บาทโอ้วายมาอย่างงี้ scatter มาอีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งเท่านั้นนะ scatter นะไม่เป็นไรวายยังสู้ได้อยู่12 บาทมา ตัวหนึ่งเท่านั้นไอ้หนุ่มเหลือหลายช่องด้วยเนี่ย เหลือหลายช่องด้วยหลายช่องหลายช่องหลายช่องหลายโอ้เศร้า อีก3ช่อง อีก3ช่อง <coughs> ตรงมาให้ละ ถ้าไม่ไหลก็เกินไปผมบอกเลยเกินไปโอ้โหเต็มตีนเลยครับ4 ตัวนอนๆมา เรามาลุ้นกันที่ scatter นะครับ bet ละ8 บาทนะดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ได้สักเท่าไหร่ นี่48มาแล้ว 10ให้ดีครับไปดีครับซูชิไม่ปังเข้าไป35 บาทวายมาอีก โอ้โห ปังว่ะเฮ้ย โอ้โหปัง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  ปัง190แล้วเสียดายคูณน้อยเสียดายคูณน้อย แม่งตัวคูณไม่มาให้สักทีเว้ย เนี่ยเพิ่ง4เอง ไม่เป็นไรต่อเคปังเข้าไป32 บาทไม่อีกไม่ซูชิซูชิโอ้ซูชิขาดแถวเดียวว่ะเฮ้ย โอ้ซูชิขาดแถวเดียวเชียเอ้ยอย่าเบนกรรม โอ้ยโคมไฟขาดอีกตัวหนึ่ง นี่คูณ14 44 บาทเจมา เงียบว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร282 บาทก็ เกือบถึงค่าแรงขั้นต่ำนะ นี่ได้ราค่าแรงขั้นต่ำนี่ นี่ค่าแรงขั้นต่ำ <coughs> เกินค่าแรงขั้นต่ำอีก474 บาท474 บาทนะ total win total win เท่าไหร่วะ total win ได้ทั้งหมด scatter ครั้งนี้406 บาท โอเคไม่น่าเกลียด406 บาทไม่น่าเกลียดนะทุกคน406 บาทผมว่าไม่น่าเกลียดนะ ไปเรามาเพิ่ม bet ไปที่20 บาทเลยดีกว่ามา มาอีกแล้ว ไปกองมา ปังแวะ160 บาทมาอีก มาอีกไอ้หนู ขออีกเถอะน่า โอ้โหนี่ไง อย่างนี้ก็ได้160 บาท4 46มา A มาอีก8 4 3 2โอเคมา โอ้96 บาทคิดไม่ทัน <laughs> มาปังเข้าไปอีก64 บาทอย่างนี้ไหมเฮ้ย ได้นะได้นะอย่างนี้ได้นะอย่างนี้ไม่เกี่ยงนะทุกคนไอสัตว์แตกเยอะกว่ากูเข้า scatter อีก552 บาทแค่คูณ2โอ้โหลืมไปเรา bet ละ20เพิ่ม bet เลยกว่าเป็น40เพิ่ม bet ไปเลยที่40นะผมบอกเลยแล้วระบบมาพันกว่าแล้วพันกว่าแล้วพันกว่าแล้วโอ้โหนี่ไง ซูชิแถวแรกมา ซูชิแถวแรกมา โอ้ scatter มาผิดเวลาเยอะ โอ้โห โอ้ปัง ปัง เฮ้ยปังโอ้ยโคมไฟปังเลยเมื่อกี้โคตรสุดโคมไฟสุดมาก540ดอกเดียวรู้เรื่องเลยทุกคน1,600แล้วนะใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว5,000ของเราใกล้ความจริงแล้วทุกคนทุกคนฝากดูให้จบนะทุกคนผมอยากดูให้จบแล้วนะ ว่าจะได้ถึงไหม5,000นี่ถ้าไม่ได้ถึงก็พอแค่นี้แหละหรือว่าหมดนี่แหละ1,000 กว่าบาทนี่ คูณไปดิครับ24 48มาต่อคิว โอ้พัดไงวะ เย็ดเค คิวแถวแรกโอ้ตาย โอ้เชี่ยตกใจหมดเลยว่าแต่ก้มหน้ากินน้ำโอ้โห เชี่ยตกใจเลย bet ละ40โอ้โหแค่6ตัว โอ้โหเดือดมาก สุดว่ะสุด ผมว่าถึงแน่นอน 5,000 ที่ผมตั้งไว้รอบนี้ โอเคปังเข้าไป192 บาทมาอีก มาอีกมาอีกมาอีกโอ้โหมาเลยชิวๆละทุกคนเชิญรับชมสิ่งดีๆเลย สิ่งดีๆเลยเนี่ยผมไม่พากแล้วดู ปังโอ้โหสามใหญ่บอกไม่พากเลยมันกันทุกคนมันเข้าไงเข้าแล้วก็มัน มาอีก9หมุนคูณ6จะถึงไหมนี่ 5,000 นี่ ถึงไหมวะ โอ้10 960 บาท2,000 แล้ว อีก744 บาท อีก192 บาทถึงพันแล้วทุกคน 3,700 แล้วนะ 3,700 แล้ว ยอดรวม 3,700 แล้วนะทุกคน แมวเจ้าแมวน่ารักน่ารัก <laughs> มาต่อ336 บาท อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอ้โหเต็มยอไปครับ616 บาทนะ ถึงไหมนี่อีก300เองไอ้นุ่มให้พ่อหน่อย อีก300เองโอ้โหนี่ถึงละ 1,536 บาทเนาะ <laughs> ถึงละ 6,288 บาทเลข2หมุนโอเคพอแค่นี้แหละทุกคนผมพอแค่นี้เลยนี่จบนี้ผมก็พอละ ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายเกินอีกเกินมา1,000 กว่าบาท 1,200 นะ ผมก็พอแค่นี้เลยนะทุกคน นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะ มันต้องอย่างนี้โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องกะแมสล็อตด้วยเด้อผมมี trick ดีๆและเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ชมให้รับชมกันนะ ลองตามผมดูได้ลองไม่ใช่พูดผิด ลองดูได้นะลองดูได้หรือใครจะเอาไปทำยังไงก็แล้วแต่นะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ผมด้วยนะผมโอเคครับสวัสดีครับ